สวัสดีค่ะ อยู่ที่ช่องไอ style นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวรีวิวบ้านรอบสองนะคะ บ้านหลังนี้เราจะรีโนเวทใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่า ทำไปงบสามแสนห้านะคะ ว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันเลยนะคะ นี่นะคะเราจะเริ่มจากหน้าบ้านนะคะ ตรงกำแพงคือเราทำไว้ก่อนแล้วนะคะ เราแค่มาทาสีเพิ่มนะคะ กับรั้วหน้าบ้านแล้วก็ ทางเข้านะคะ แล้วก็ประตูหน้าบ้านนะคะทำไว้ก่อนนะคะ
บริการของการทำตัวบนมากันเต็มทั้งรถเลย ในการดีว่าบริการ
นี่ก็จะมีต้นไม้หน้าบ้านนะคะ
แล้วนะครับ
ข้างๆนี่เราปลูกใหม่นะคะ
การสนจิตสนใจอยากได้เตาซิ่งเตาฮาร์ด
จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
เตาประหยัดฟืนประหยัดถ่านนะครับหรือว่าจะเป็นเตาดินเตาดำเตาปูนนะครับหรือว่าเตาชนิดที่สร้างในที่แบบนี้มาบริการให้
อันนี้ข้างบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้างบ้านนะคะ
น้องกันนะครับหรือว่าอยากได้ชมบรรยากาศ
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้าน ตรงนี้เราจะปลูกต้นไม้ไว้นะคะ ตรงนี้
หลายแบบนะครับ
แล้วก็อันนี้ตรงหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกัน นี่นะคะเราก็เข้ามานะคะ ห้องแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ ขนาดเท่าไหร่คะคุณบอย ขนาดห้องโถงอยู่ที่เท่าไหร่คะ
หกคูณหก
หกคูณหกเมตรนะคะ ดูรอบๆเลยนะคะ ของเราจะไม่ยังไม่ซื้อเฟอร์นิเจอร์มาใส่นะคะ จะเป็นห้องโล่งๆนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มาอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราขึ้นบ้านไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีคุณยายนอนให้คนนอนเฝ้าให้นะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาที่ห้องแรกกันเลยค่ะ นี่นะคะ ห้องแรกห้องนอนห้องแรกของเรานะคะ เปิดเข้ามาเลยค่ะ นี่นะคะก็จะ ตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะกี่เมตรนะคะ คุณบอย
สามคูณหก
ตรงนี้นะคะ ห้องนอนเราก็จะเป็น สามคูณหกเมตรนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันเลยค่ะ เข้ามาดูเลยนะคะ ห้องในห้องก็จะรกหน่อยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เก็บเข้าที่นะคะ ตรงนี้ห้องน้ำ กว้างเท่าไหร่นะคะ คุณบอย ประมาณสองเมตรหรือเปล่า ประมาณสองคูณสองนะคะ ในห้องน้ำของเรานะคะ แล้วก็สีที่เป็นดำๆนี่นะคะ ทีแรกนะคะ เราจะทำเป็นสีรอบใช่ไหมคะ และทีนี้ให้แฟนทาให้นะคะ ก็เลยออกมาเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เพราะว่าทำไม่เป็นนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แต่ว่าของเราไม่ได้ใช้ชักโครกนะคะ ก็จะเป็นตัวนั่งบ่ ที่นั่งแล้วก็ใช้น้ำราดเอานะคะ เป็นแบบแบบนี้นะคะ ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมี ราวแขวนผ้านะคะ แล้วก็กระจกในห้องน้ำให้นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ก็จะมี หน้าต่างในห้องน้ำให้นะคะ ให้ลมเข้า เพราะว่า ห้องที่สองนี่นะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นห้องที่เรา ต่อออกมาอีกห้องหนึ่งนะคะ ตามจริงเราก็จะทำเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้เราเอาไว้ให้คุณยายนอนนะคะ แต่คุณยายไม่ชอบเป็นแบบห้องทึบๆนะคะ ก็เลยทำแบบนี้ให้แกอยู่ไปก่อนนะคะ ใช่ไหมคะประมาณนี้ใช่ไหมคะนี่ก็จะเป็นและตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของคุณยายนะคะ นี่นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ต่อออกมาเพิ่มนะคะ แล้วก็ต่อครัวเพิ่มอีกนะคะ นี่ ห้องครัวนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เราก็ต่อเตาออกมาอีกนะคะ ให้เป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ นี่นะคะ กว้างมาก แต่ว่าห้องครัวนี้จะกว้างมากเลยนะคะ ประมาณกี่เมตรคะคุณบอยจำได้ไหมคะ อันนี้เราจำไม่ได้นะคะ ว่ามาประมาณกี่เมตรนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ เราจะใส่ตะข่ายแทนนะคะ ไม่ก่อไม่ก่ออิฐเต็มนะคะ เพราะว่าลมมันไม่เข้านะคะ มันจะร้อนนะคะ อ่ะตรงนี้เราจะไม่ตีฝ้านะคะ ตรงห้องครัวนะ ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางออกที่สองนะคะ เราจะมีสองด้านนะคะ ออกประตูนะคะ อันนี้ออกจาก ห้องครัวนะคะ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดประมาณเท่านี้นะคะ ในงบ สามแสนห้านะคะ เราคือเราไม่ได้ทำใหม่นะคะ เราเป็นแบบรีโนเวทใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ภาพเดิมหลังเก่าให้ดูนะคะ เสาเราก็จะใช้เสาเดิมนะคะ ต่อแค่ห้องนอนไปสามเสานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เราจะ ไว้ทำที่จอดรถนะคะ ตรงว่างแต่ตอนนี้เรายังไม่มีตังค์นะคะ เราก็ทำเท่าที่เรามีก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ของเฟอร์นิเจอร์อะไรคือเรายังไม่ซื้อมาใส่นะคะ เพราะว่าเรายังไม่มาอยู่นะคะ หน้าบ้านเราก็จะปลูกต้นไทรเกาหลีใช่ไหมคะคุณบอย อันนี้จะเป็นต้นไทรเกาหลีนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะใช่นะคะ ต้นไทรต้นไทรเกาหลีนะคะ นี่นะคะ ก็จะข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ่ายข้างหน้าให้ดู ดูอีกทีนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติด กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องไอ style ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ